พบกับ Toyota Majesty 2.8 รุ่นพรีเมียมปี 2019 สีขาวมุก ราคาเพียง 2,290,000 บาทเท่านั้น รถมือเดียว คนขับเดียว 17,202 กิโลเมตรเท่านั้นนะครับ Toyota Majesty 2.8 Premium นะครับ รถตู้ระดับพรีเมียมนะครับ สะท้อนความสมบูรณ์แบบที่เหนือกว่านะครับ ด้วยการดีไซน์แบบหรูหรานะครับ เอกลักษณ์ที่เป็นโตโยต้านะครับ เครื่องยนต์ดีเซล 1 GDF TV 2.8 ลิตร Turbo Intercooler กำลังสูงสุด 163 แรงม้า 3,600 รอบต่อนาที แรงบิด 420 นิวตันเมตร ที่ 1,600 ถึง 2,200 รอบต่อนาที เป็นระบบขับเคลื่อนล้อหลังนะครับ เกียร์ออโต้ เชื้อเพลิงสามารถใช้ได้ทั้งดีเซล ไบโอดีเซล B5 พรีเมียมดีเซลนะครับ วัสดุจะเป็นหนังแท้สภาพดีนะครับ ประวัติศูนย์โตโยต้าครบนะครับ แล้วก็สภาพตัวถังนะครับ ตัวถังอยู่ในระดับที่ดีที่สุด 99 นะครับ สีตัวถังเดิมจากโรงงานทุกชิ้นไม่เคยซ่อมทำสีไม่เคยมีอุบัติเหตุ และไม่มีการไขแกะใดๆทั้งสิ้นนะครับ กระจกเดิมทุกบานนะครับ ซึ่งมีบันทึกในสัญญาให้อยู่นะครับ มีระบบควบคุมการทรงตัวนะครับ VSC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรี TRC ระบบช่วยออกตัวบนทางลาดชัน HAC ระบบเสริมแรงเบรก BA ระบบช่วยเตือนมุมอับสายตาที่กระจกมองข้าง BSM ระบบช่วยเตือนขณะถอยรถ RCTA ระบบควบคุมเฟืองท้ายนะครับ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติ กล้องมองภาพขณะถอยหลังนะครับ กล้องมองรอบคัน PVM นะครับ ประหยัดเชื้อเพลิงนะครับ 15 กิโลเมตรต่อลิตรนะครับ อุปกรณ์มาตรฐานภายนอกนะครับ สเกิร์ต สปอยเลอร์หลังนะครับ ประตูระบบไฟฟ้านะ พร้อมระบบป้องกันการหนีบ ระบบไล่ฝ้ากระจกหลัง ไฟหน้า LED นะครับ พร้อมระบบปรับระดับสูงต่ำอัตโนมัติ ไฟท้าย LED ขนาดยางล้อหน้านะครับ ล้อหลัง ไฟ Daytime Running Light นะครับล้ออัลลอย 17 นิ้วนะครับ อุปกรณ์มาตรฐาน อุปกรณ์มาตรฐานนะครับ ภายใน พวงมาลัยหุ้มหนังนะครับ สังเคราะห์ตกแต่ง พวงมาลัยปรับสูงต่ำได้นะครับ ปลั๊กไฟ 12 โวลต์ 2 ตำแหน่งกระจกมองหลังตัดแสง อุปกรณ์ภายในอื่นๆนะครับ ไม่ว่าจะเป็นจอแสดงผล อุปกรณ์มาตรฐานด้านความปลอดภัยนะครับ ระบบควบคุมการทรงตัวอัตโนมัติ VSC ตัวถังนิรภัย GOA แบบวงแหวน คานเหล็กเสริมนิรภัยนะครับ กระจกนิรภัย ดิสเบรก 4 ล้อนะครับ พร้อมคีมระบายความร้อน เซ็นทรัลล็อก ไฟเบรก 3 ดวงที่ 3 นะครับ สัญญาณเตือนถอยหลัง รีโมทคอนโทรล ระบบป้องกันการโจรกรรม เข็มขัดนิรภัยนะครับ ELR 3 จุดพร้อมระบบดึงหลังกลับอัตโนมัติ ระบบช่วยออกตัวขณะจอดบนทางลาดชันนะครับ ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีนะครับ TRC ระบบป้องกันล้อหมุนฟรีและควบคุมการลื่นไถล ระบบสัญญาณไฟฉุกเฉินอัตโนมัติเมื่อเบรกกระทันหัน แล้วก็กล้องมองรอบคันนะครับ สนนราคานะครับ 2,290,000 บาทเท่านั้นนะครับ ลองคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอดูนะครับ